ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายทูมี
ครับ ดีค่ะจ้าจ้า
ครับแล้วก็คุณพี่ดอนนะครับครับสำหรับวันนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้มาเยี่ยมแปลงลูกค้าแล้วก็แปลงของตัวแทนจำหน่ายของบริษัทนะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็ถือว่า วันนี้เราอยู่ที่
บ้าน
สวนของ
ยายทุมมี
ยายทูมีเนาะแปลงนี้เป็นแปลงของยายใช่ไหมครับ
จ้า จ้าจ้า
อายายปลูกไปทั้งหมดกี่ต้นเยอะอยู่เนาะถ้ามองเนาะ
บ้านสองห้อง เยอะ ปลูกบ่ทั้งเสร็จ
อ่าปลูกมาก็ประมาณน่าจะเกือบร้อย
เกือบแล้วล่ะอยู่ในบ้านก็มีประมาณสิบกว่าต้นอยู่ที่บ้านหน้าบ้านนั่น
อ๋อ หน้าบ้านก็ปลูกบริเวณรอบบ้านด้วยคุณยายชื่อคุณยายอะไรนะครับ
จ้า ชื่อยาทุมมีอุดแก้วค่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้อยู่ที่อยู่ที่บ้านสองห้องหมู่เก้า
อยู่บ้านอะไร
ตำบลหนองเทพนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์จ้ะ
ครับก็เป็นแปลงที่เพิ่งเริ่มปลูกตั้งแต่
หกสามยี่สิบเจ็ดหก
วันที่เท่าไหร่ครับยาย
สิบสาม
อ่ายี่สิบเจ็ดมิถุนา
มีนามีนา
อ๋อยี่สิบเจ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ถือว่าน่าจะปีกว่าๆนะครับก็
ปีกว่า
มองดูภาพรวมแล้วบริษัทได้มาเยี่ยมวันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคพึงพอใจในต้นไม้เดี๋ยวการที่มาวันนี้เราก็จะได้มาแนะนำเนาะคุณยายเนาะมาแนะนำการดูแลการใส่ปุ๋ยนะครับการตัดแต่งกิ่งดูแลต้นไม้ยังไงให้มันมีความเจริญแล้วก็สามารถที่จะ
จ้าจ้า จ้า
พร้อมขายในอนาคตให้กับบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่รับชมคลิปอยู่ให้ฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับว่าการซื้อขายไม้ในปัจจุบันนะครับ
จ้า
มันมีทั้งกล้าเถื่อนนะครับกล้าที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอยากให้ผู้ชมนะครับศึกษาข้อกฎหมายก่อนในเรื่องของการจะปลูกไม้แต่ละชนิดนะครับไม้แต่ละชนิดจะมีข้อกฎหมายนะครับที่ควบคุมต่างกันกลุ่มของไม้พยุงสายพันธุ์นอกก็จะเป็นไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสเพราะฉะนั้นต้นกล้าที่เกษตรกรหรือผู้สนใจที่อยากจะนำไปปลูกนั้นจะต้องเป็นต้นกล้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องไว้แล้ว
จ้า
นะครับเพราะฉะนั้น ต้นกล้าจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราก็ให้ความมั่นใจได้เลยว่าเป็นต้นกล้าที่เราได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับบริษัทนะครับมีการทำ รายการหรือควบคุมต้นไม้ที่ออกไปว่ามีการจำหน่ายไปให้ใครบ้างนะครับจากนั้นก็ทำรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าปลูกไปแล้วครบสามปีบริษัทก็จะเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกให้แก่นะครับผู้ที่ปลูกไม้ชนิดนี้ไปแล้วนะครับแต่ต้นไม้จะต้องมีที่มาที่ไปมีเอกสารการรับรองอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วสิ่งสำคัญนะครับในเมื่อครบสามปีแล้วเมื่อขึ้นทะเบียนแปลงปลูกแล้วเนี่ยครับการตรวจออกเยี่ยมของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ เราจะออกเยี่ยมและติดตามต้นไม้ทุกๆแปลงที่ท่านนำต้นกล้าไปปลูกแล้วหนึ่งเพื่อเป็นการติดตามไม้นะครับเพื่อจะได้นำข้อมูลนะครับมาประกอบในการพิจารณาในแต่ละรอบปีว่าแปลงไหนที่มีการเจริญเติบโตมากไปแล้วเท่าไหร่นะครับมีการดูแลเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่ มีการดูแลอย่างไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นใจได้ว่าการที่มาเยี่ยมนะครับในแต่ละปีอย่างเช่นปีนี้ผมเพิ่งมาปีแรกในสวนนี้เนาะพี่เนาะนะครับแล้วก็จะออกเยี่ยมทุกๆแปลงก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยออกมาติดตามไม้และการออกมาติดตามไม้ทุกปีเนี่ยเราก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกันหน่อยนะครับจะดูแลจนกว่านะครับการซื้อขายไม้ในอนาคต เมื่อไม้ของท่านได้ขนาด ทางบริษัทนะครับมีตลาดให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับก็อยากให้พี่ดอนแนะนำหน่อยครับว่าพี่ดอนเป็นใครนะครับเป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับจำหน่ายต้นกล้าพันธุ์อยู่ที่ไหนนะครับนะฮะใครสนใจต้นกล้าพันธุ์นี้สามารถมาติดต่อได้ที่ไหนนะครับแล้วก็มาขอคำแนะนำได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ ก็พี่ดอนค่ะอยู่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่เก้าบ้านสองห้องตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายณ์ค่ะ ถ้า ต้นกล้านี้ซื้อมา จากหงมู่ไทยแลนด์ค่ะ
ก็มีใบรับรอง
มีค่ะ มีใบรับรอง ออกให้ทุกแปลงค่ะ รับประกันสายพันธุ์ด้วยค่ะ ว่าเข้าแก่นค่ะ
อืม
ก็ซื้อมาจากแหล่งเพาะพันธุ์ที่กาฬสินธุ์ค่ะ ไปรับมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
อืม ซึ่งแปลงเพาะของกาฬสินธุ์ก็ได้รับการขึ้นทะเบียน
อย่างถูกต้องค่ะ
จากกรม จากกรมวิชาการเกษตรแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ท่านใดอยากติดต่อสอบถามวิธีปลูกหรือว่าอยากได้ต้นกล้าก็ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด เก้า เจ็ด สี่ เก้า ค่ะ ในไลน์ในชื่อจะเรียกว่าแม่ดอนการเกษตรค่ะ
อืมมีติดต่อทางอ่าเฟซมีไหม
มีค่ะ
อ่าเฟซชื่ออะไรครับเฟซถ้าใครอยากเข้ามาเป็นเพื่อนในเฟซ
เพจก็แม่ดอนการเกษตร
นะ อ่าแม่ดอนการเกษตรเลยนะครับพิมพ์เข้าไปได้แล้วก็สามารถที่จะทักทายนะครับนอกจากที่จะเป็นเรื่องไม้พยุงนะครับของแม่ดอนก็จะมีองค์ความรู้อื่นๆนะครับในการให้ความรู้แนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าท่านก็มีคลังปุ๋ยที่อยู่ในศูนย์กลางของของหมู่บ้านนี้จะให้คำปรึกษาแก่เกษตรกรได้ในเรื่องของปุ๋ยนะครับในเรื่องของการดูแลต้นกล้าต่างๆก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เบอร์
ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด เก้า เจ็ด สี่ เก้า ค่ะ
และก็เข้าไปที่อาจจะไปทักแชทนะครับบนโลกโซเชียลนะครับ Facebook ของแม่ดอนได้ที่แม่ดอนการเกษตรได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนอกจากที่จะได้รับความรู้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เรามาเห็นสวนของคุณแม่เนาะ
จ้า
ของผมเรียกคุณแม่ดีกว่านะครับ
จ้าจ้า
ของคุณแม่เนี่ยครับถือว่าเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับในส่วนนี้
ผสมผสานหลายอย่าง
ไม่ว่าจะมีมีอะไรบ้างครับที่ปลูกอยู่ในนี้
มีเผือกมีอ้อย
อ่า
โกโก้
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็ขนาดมะละกอก็เป็นพืชผักสวนครัวเนาะมีมะม่วงนะครับ
มะละกอก็มีมีลองกองก็มี
อ๋อลองกองก็มีเหรอฮะ
เงาะก็มี มีต้นหนึ่งอยู่โน่นนี่เงาะต้นหนึ่ง <laughs> ทุเรียนต้นหนึ่ง
ครับอ่าเพราะฉะนั้น การการปลูกผมว่าคุณแม่นะครับก็ได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วนะครับ
จ้ะ
การปลูกพืชของท่านในปลูกบริเวณรอบบ้านนะครับ
จ้ะ
อ่าถ้ามองไปก็จะมีพื้นที่ประมาณส่วนหนึ่งเนาะที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับแล้วก็มีการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ
จ้ะ หน้าบ้านก็มี
แล้วก็ใช้แนวเศรษฐกิจพอเพียง
จ้ะ
นะครับมีความสุขไหมในการปลูกไม้
มีความสุขดีใจจ้ะดูแล้วต้นไม้แล้วสวยงามดูสิ
อ่า อ่าแปลว่าตั้งแต่วันปลูกมาจนถึงวันนี้โอเคเนาะในการเจริญเติบโต
โอเคปีกว่าเอง
ครับแล้วทีนี้บริษัทมาเยี่ยมดูแลอย่างนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไง
ดีใจดีใจ
ดีใจไหมฮะ
แต่ก่อนใจหายใจคว่ำไม่จะขายได้ไหมขายได้ไหม
อ่า อ๋อ
<laughs> น่าดอนนะแต่ก่อนใจหาย
แล้วแล้วมีมีมีชาวบ้านว่าเอ๊ะคุณยายกำลังปลูกอะไรไม่ว่าหรอ
นั่น
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่ค่ะบ้าเขาว่าเราเป็นบ้า
เออ เขาว่าเราเป็นบ้าแล้วนะฮะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละคนบ้าเนี่ยจะทำให้ดูจริงไหมครับคุณยาย
คนบ้าแล้วจะทำ
คือคือบ้านเมืองเราเราเข้าใจนะว่าคนไทยจะชอบทำอะไรตามกัน
แม่
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ไม่ไม่ได้เจาะจงเฉพาะ
อืม
คือมนุษย์คนเราทุกคนน่ะชอบอะไรทำตามกันอยู่แล้วจะรอดูว่าคนนี้ทำสำเร็จก่อน
แม่
เราค่อยทำตามคุณยายสังเกตง่ายๆว่าถ้าปีนี้ปลูกอ้อยได้ราคาปีหน้าแห่กันตามปลูกอ้อยละนะฮะปีนี้มันสำปะหลังเป็นราคาปีหน้าแห่กันปลูกมันสำปะหลังละ
จะปลูกมันสำปะหลัง
เออเพราะฉะนั้นการปลูกพืชแบบเชิงเดี่ยวเนี่ยเรื่องอันตรายเกิดขึ้นคือเราไม่รู้หรอกว่าการควบคุมกลไกการตลาดปีหน้าราคามันจะเป็นยังไง
เออ แม่
นะครับเมื่อราคาตกร้องไห้เลย
แม่นอยู่
ขนาดปลูกข้าวไปนะครับถ้าไม่คิดการปลูกข้าวแล้วปลูกพืชแบบผสมผสานไปด้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้าวกระแทบน้ำตาไหลครับ ราคาข้าวไม่มี
ราคาไม่มีค่าแล้วก็แพง
อ่าค่ารถก็แพงน้ำมันแพงไหมยาย
แพง
นะครับ
แพง
เพราะฉะนั้นการปลูกไม้ไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้แล้วผลผลิตจะได้วันพรุ่งนี้ผมพูดในหลายๆคลิปว่าการปลูกไม้วันนี้ ถือว่าเป็นเงินออมในอนาคต
แม่นอยู่
จริงไหมฮะ
จ้ะ
อย่างน้อยนะครับในสิบกว่าปีเนี่ยถ้าเราดูแลไม้ดีเนี่ยผมว่าไม้ให้ผลผลิตแล้วแหละแต่ไม้จะต้องได้ขนาดนะครับตามที่บริษัทกำหนดนะครับเชื่อว่าการปลูกไม้แต่ละพื้นที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ของดินต่างกันพื้นที่อากาศต่างกันและยิ่งโดยเฉพาะสำคัญคือเรื่องของปุ๋ย จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของปุ๋ยเนี่ยผมเชื่อว่าการให้ความรู้ด้านของปุ๋ยเนี่ยแม่ดอนเนี่ยน่าจะมีความรู้ด้านปุ๋ยที่จะมาแก้ปัญหาว่าเอ๊ะทำไมการปลูกไปปีกว่าๆแล้วดูแลได้สวยงามขนาดนี้ คุณยายเวลามารดน้ำต้นไม้หรือมาดูแลต้นไม้ก็ยิ้มใส่ต้นไม้ไปด้วยต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตจริงไหมฮะ
ยิ้ม เดินออกมาก็มากำตรงนี้
อ่า
ไปกำต้นโน้นกำต้นนี้อันนี้มากำรัดเลย <laughs> เมื่อความรักกันล่ะ
อ่า อ่ามันเหมือนให้ความรักเขาอะ ครับเราก็วันหนึ่งนะครับต้นไม้จะให้ความรักยาย
จ้ะ
นะครับให้และความรักของคุณแม่เชื่อว่าแม่ดอนนำพาเกษตรกร เดินทางมาอย่างถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของไม้ชนิดนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์
แม่
ของบริษัทนะครับหงมู่ไทยแลนด์ได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามแม่ดอนได้นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามคุณแม่
แม่ทุมมีอุดแก้ว
แม่ทุมีได้นะครับ แม่ทุมีมีเบอร์โทรไหม
มีแต่จำบ่ได้
มีแต่จำไม่ได้แต่โทรเข้ามาถามแม่ดอนได้เนาะ
แต่อันถามแม่ดอนก็ได้
อ่าถามแม่ดอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการดูแลไม้ดูแลยังไงนะครับแล้วก็
ถือโทรศัพท์แต่จำบ่ได้
ทำไมนะครับ คุณแม่ถึงตัดสินใจอยากจะปลูกไม้สายพันธุ์นี้ครับ
ก็ไปบ้านพี่บ่าว ไปบ้านพี่บ่าวก็ไปเห็นเพิ่นอันนี้แนะนำก็เลยเอามาปลูกตัดสินใจสองคนเขาว่าบ้าก็สร้างมัน
อ๋อครับ ใครว่าบ้าก็ช่างมัน
บ้าก็สร้างมัน
นะครับ ก็ช่างเถอะครับวันหนึ่งครับ เมื่อเราได้จำหน่ายผลผลิตตรงนี้ไปแล้วกว่าเขาจะเดินตามเราก็เขาก็เดินตามหลัง เพราะฉะนั้นใครคิดก่อนก็อยู่แถวหน้า ใครคิดช้าก็เดินอยู่แถวหลังครับ การคิดเร็วทุกวันนี้อยู่ที่การลงมือทำดีกว่า นะครับ เราอย่าเพิ่งไปบอกว่า ทำอะไรแล้วยังไม่สำเร็จทำอะไรแล้วไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ทางที่ดีก็คือให้ลงมือทำก่อนนะครับ แล้วผลที่จะตามมามันมากกว่าในสิ่งที่ ความสำเร็จนะครับ นั่นคือความภูมิใจ ถ้าเราคิดต่าง กับคนอื่น ทุกคนจะมองว่าเราเป็นคนแปลก แต่ถ้าเราคิดเหมือนกับคนอื่น ทุกคนจะมองว่าเออ ก็เหมือนเหมือนกัน ถามว่าเราเคยทำอะไรมาแล้วทั้งชีวิตเนี่ย เราทำไมไม่กล้าลองเปลี่ยนบ้าง ทำอะไรมาแล้วห้าปียังไม่มีวันสำเร็จ ทำไมเราจะเปลี่ยนความคิดที่จะทำสิ่งใหม่ไม่ได้บ้าง แต่การปลูกพืชแบบผสมผสานการปลูกไม้ ผลผลิตจะให้อีก สิบปีข้างหน้าอยู่ที่การดูแลของท่าน จริงไหมฮะ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ฝากไว้นะครับว่าหากยังไม่ได้ไปติดตามเยี่ยมชมแปลงไหนนะครับ ก็สามารถประสานเบอร์โทรมาได้ยังบริษัท หรือประสานเบอร์โทรมาได้ยังตัวแทนของ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ตัวแทนของที่อยู่โซนอำเภอโนนนารายณ์นี้นะครับ ก็โทรมา หาคุณแม่ดอนนะครับได้ ผมบอกเน้นย้ำนะครับว่าราคาต้นกล้าจากตัวแทนกับซื้อบริษัทราคาเท่ากัน ไม่มีแพงเกินกัน ท่านสามารถโทรไปเช็คได้ที่ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะครับ ที่เรามีให้บริการ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตัวแทนนะครับจะให้บริการดูแลท่านอย่างดี แล้วก็เปรียบเสมือนนะครับ บริษัทที่มาอยู่ดูแลใกล้ท่านนะครับ ดูแลจนกว่าจะตัดขายไม้ให้เรา ให้ความมั่นใจได้ว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นำไม้ของท่านขายไปยังต่างประเทศแน่นอน ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ